5 ความจริงเกี่ยวกับดาวนิวตรอนที่แสดงให้เห็นถึงความแปลกประหลาดมากกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ในโลกเสียอีก ดาวนิวตรอนเกิดขึ้นจากการระเบิด เมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่และมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หมดช่วงอายุ แกนกลางของมันจะยุบตัวลง ขณะที่ผิวชั้นนอกจะระเบิดออกจนเกิดการระเบิดของซูเปอร์โนวา หลังจากการระเบิดสิ่งที่หลงเหลือขึ้นอยู่กับมวลของดาวฤกษ์ หากดาวฤกษ์มีมวลมากกว่า 7-19 เท่าของดวงอาทิตย์ มันจะกลายเป็นดาวนิวตรอน แต่ถ้ามีมวลมากกว่า 20 เท่าของดวงอาทิตย์ มันจะกลายเป็นหลุมดำ ดาวนิวตรอนมีสสารที่มีความหนาแน่นมากที่สุดที่เราสามารถสังเกตได้ แม้ว่าหลุมดำเป็นสิ่งที่คุ้นเคยและเป็นสิ่งที่น่าสนใจกับคนทั่วไป แต่ดาวนิวตรอนกลับเป็นสสารที่มีความหนาแน่นมากที่สุดที่เราสามารถเห็นได้ หลุมดำถูกซ่อนโดยสิ่งที่เรียกว่า Event Horizon ซึ่งก็คือเราไม่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้านใน อย่างไรก็ตาม ดาวนิวตรอนไม่มีสิ่งนี้ ความหนาแน่นของมันเทียบได้ว่าสสารของดาวนิวตรอน1ก้อนมีน้ำหนักประมาณ 1,000 ล้านตันบนโลก ซึ่งเทียบกับภูเขาเลยทีเดียว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อใส่ดาวที่มีมวลมากกว่า 2 เท่าของดวงอาทิตย์ ลงในทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับเมือง ดาวนิวตรอนหมุนได้เร็วเทียบเท่ากับใบมีดในเครื่องทำน้ำปั่น ดาวนิวตรอนบางดวงที่ถูกเรียกว่าพัลซาร์จะปล่อยลำแสงออกมา โดยเราจะมองเห็นเป็นจังหวะแสงกระพริบกระพริบ เนื่องจากลำแสงจะพุ่งเข้าและพุ่งออกตามการมองเห็นของเราขณะที่ดาวหมุน พัลซาร์ที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดที่รู้จักคือ PSR J1748-2446AD ซึ่งหมุน 43,000 ครั้งต่อนาที เร็วกว่าเครื่องทำน้ำปั่นทั่วไปถึง 2 เท่า เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือมากกว่านั้น พัลซาร์จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่านาฬิกาอะตอม ทำให้นักดาราศาสตร์เกิดความตื่นเต้นเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้การวัดเวลาของพัลซาร์เหล่านี้ ดาวนิวตรอนเป็นแม่เหล็กที่โคตรจะแข็งแกร่ง เหมือนกับวัตถุอื่นๆในอวกาศ รวมถึงโลกของเรา ดาวนิวตรอนก็มีสนามแม่เหล็ก ดาวนิวตรอนประเภทหนึ่งที่เรียกว่าแมกนีตาอาจมีสนามแม่เหล็กที่แรงกว่าโลกถึงพันเท่า แม้ว่าดาวนิวตรอนส่วนใหญ่จะมีสนามแม่เหล็กที่มากกว่าโลกถึงล้านล้านเท่าก็ตาม แรงแม่เหล็กที่รุนแรงเหล่านี้สามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวบนพื้นผิวของแมกนีตาทำให้เปลือกของดาวแตก และก่อให้เกิดแสงของรังสีแกมมาที่ทรงพลังมาก จนสามารถเดินทางข้ามกำแพงกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราไปได้หลายพันปีแสง ส่งผลให้ชั้นบรรยากาศด้านบนของโลกเปลี่ยนแปลงไป รังสีของดาวนิวตรอนมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสัญญาณของมนุษย์ต่างดาว การค้นพบพัลซาร์เริ่มต้นด้วยความลึกลับในปี 1967 เมื่อนักดาราศาสตร์ได้ตรวจจับลำแสงบนอวกาศที่เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันเกิดจากอะไร นักวิจัยได้ลองคิดเล่นๆว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณจากเอเลี่ยน แน่นอนว่าในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เข้าใจแล้วว่าพัลซาร์คือดาวนิวตรอนที่หมุนรอบตัวเองและปล่อยแสงออกมาในช่วงความยาวคลื่นที่กว้างที่พวกเราสามารถตรวจจับได้เป็นจังหวะจังหวะ แต่ในการตรวจจับครั้งแรกทำให้มีความสับสนเล็กน้อย